นี่คือจุดเริ่มต้นของไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมสวนนี้เราอยู่ที่บ้านฮวกนะครับตำบลแสนทองอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านท่านผู้ชมต้นนี้ผมปลูกมาเนี่ยสิบปีเนี่ยได้แก่นไม้ขนาดนี้แล้วตรงนี้คืออุโมงค์ไม้ฮวงหัวลี่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่เราปลูกเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าระยะเท่าไหร่นะครับลองผิดลองถูกท่านผู้ชมกว่าจะได้แบบนี้นะครับปลูกมาครบสิบปีเนี่ยลายไม้อย่างนี้เลยอันนี้คือไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนและแพงที่สุดในประเทศเวียดนามท่านผู้ชมนี่เราทำจนสำเร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมสำเร็จแล้วตอนนี้ก็บริษัทหงมู่เวียดนามจากประเทศเวียดนามแล้วก็หงมู่ไหหนานนะครับได้มาดูนะฮะเป็นบริษัทในเครือของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยแหละก็เอาไม้ไปวิเคราะห์วิจัยดูเรียบร้อยว่าคุณภาพของไม้เนี่ยไม่ได้แตกต่างจากในจีนและในเวียดนามนะครับและสีไม้ลายไม้เนี่ยสวยกว่าซะด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชมที่นี่เป็นดินของประเทศไทยเราปลูกแล้วประสบความสำเร็จที่อำเภอท่าวังผาท่อนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมมูลค่าห้าร้อยบาทท่านผู้ชมถามเกษตรกรทั้งประเทศไทยว่าแพงไหมทุกคนบอกว่าแพงนะอันนี้แหละคือสิ่งที่เกษตรกรต้องปลูกนะครับเราต้องปลูกของแพง